สวัสดีครับ พบกับเพจอีซูซุเงียบหงวนมิลเลอร์นะครับ เซลโหน่งนะครับผม วันนี้นะครับเราก็อยู่กับ New Isuzu นะครับ สองพันยี่สิบสอง นะครับผมอ่าก็จะเป็นคันนี้นะครับผมครับ คันนี้ก็จะเป็น คันแรกเลยนะครับที่ที่ออกนะครับ ก็นะครับ ก็จะเป็นตัว All New นะครับ สองพันยี่สิบสอง นะครับ เป็นรุ่น Space Cab นะครับ หนึ่งจุดเก้า เอส นะครับผมเป็นหน้าใหม่นะครับผม สองพันยี่สิบสอง นะครับผม ก็เป็นตัวโฉมใหม่ล่าสุดเลยนะครับสำหรับ New Isuzu D-Max นะครับ รุ่นนี้จะเป็นรุ่น S นะครับ ก็ มาพร้อมกับ ล้อแม็กขอบ สิบแปด นะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นสเต็ปจัดทรงนะครับยาง ขนาดยาง สองห้าห้า นะครับ ห้าสิบ นะครับ จัดโหลดหน้าไปนะครับ หน้าหนึ่งหลังสามนะครับ ก็เป็นสเต็ปใช้งานด้วยนะครับ ผมเป็นทรงแคะ นะครับ ก็คันนี้ก็จะมี แม็กเวลนะครับ แซด วัน อาร์ เอส นะครับผม กับครอบดุมนะครับ กับครอบเบรกนะครับ น็อตล้อนะครับ ตัวนี้ได้ครบหมดนะครับ เป็นสีน้ำเงินนะครับ ดูข้างหลังบ้างนะครับ ตัว สองพันยี่สิบสอง นะครับช่วงท้ายนะครับ ก็จะปัดเปี่ยวขึ้นนะครับ คันนี้ก็ได้ ท่อนะครับ ผมออกท้ายนะครับ ปลายไดนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็สเต็ป ซิ่งนิดหน่อยนะครับ ผมเสียงก็ไม่ดังมากนะครับ ให้ดูรอบๆนะครับ ตัวนี้จะเป็นสีเงินโบฮีเมียนนะครับ ตัวนี้ก็แต่งอย่างอื่นก็ใส่เรียบร้อยหมดนะครับ ติดฟิล์มให้นะครับ ก็ขนาดเป็นฟิล์มประหลอดนะครับ บานหน้า สี่สิบ นะครับ ด้านหลังรอบข้างนะครับ หกสิบ นะครับ กดลงสเต็ปนี้พอดีหล่อนะครับผม กับล้อเวลนะครับ ข้างหน้าเพิ่มกระจังหน้าขึ้นมานะครับก็ ดูดีนะครับหล่อขึ้นเยอะเลยนะครับจากตัวเดิมนะครับ กับราคาที่เพิ่มขึ้นมาอีกนิดหน่อยนะครับผม แต่ทำให้ ความหล่อนั้นเพิ่มขึ้นเยอะมากครับผม ถ้าใครชอบแบบนี้นะครับผมก็สามารถ โทรมาสอบถามได้นะครับว่าจบเอาพูดเลยแล้วกันนะครับรุ่นนี้ก็จะเป็นโปรนะครับจ่ายรับรถอยู่ เก้าพันเก้าร้อย นะครับถ้าแม็กด้วยก็ รวมออกรถเลยก็ สองหมื่นเก้าพัน ครับผม ก็ได้สเต็ปนี้เลยนะครับจัดให้หนักๆเลยนะครับของแถมครบนะครับ คันแรกจริงๆนะครับคันนี้นะครับ ที่แต่งนะครับเมื่อวานจะเป็นคันอ่าไฮแลนเดอร์นะครับตัวยกสูงนะครับ สเต็ปนี้วัยรุ่นนะครับ ได้หล่อก่อนเพื่อนเลยนะครับ ขับไปคนต้องมองอะครับ สเต็ปท่อนะครับเดี๋ยวเรามาฟังเสียงท่อกันนิดหน่อยนะครับอันนี้จะเป็นท่อเดิมนะครับอันนี้ก็คืนลูกค้าไปนะครับเผื่อเวลา ต่อภาษีต่อทะเบียนนะครับก็เปลี่ยนได้นะครับเผื่อเบื่อแล้วก็เปลี่ยนได้ ไม่ดังมากครับก็จะเป็นเลส นะครับงานเลส ก็คันนี้ก็เพิ่ม กุญแจรีโมทเข้ามานะครับ มีเพิ่มกุญแจรีโมทนะครับ ใส่แม็กนะครับโหลดจัดทรงใส่ท่อนะครับ ไม่ต้องแต่งเยอะครับผมประมาณนี้ก็ ก็สวยแล้วนะครับผม ถ้าเทียบข้างหลังนะครับข้างหลังคันสีขาวนะครับตัวนั้นจะเป็นสองพันยี่สิบเอ็ดนะครับ ตัวนั้นจะเป็นรุ่นยกสูงนะครับ ถ้าเทียบกันแล้วก็ ตัวสองพันยี่สิบสองนี่ก็ หล่อใช้ได้ครับผม ไม่ต้องไปแปลงหน้าอะไรให้ให้เสียตังค์ครับผม ออกตัวนี้ไปจบเลยนะครับ ก็โอเคครับผมเดี๋ยวถ้ายังไง มีแต่งรุ่นไหนอีกนะครับเดี๋ยวผมลงรายละเอียดให้นะครับว่า เป็น อ่า แม็กอะไรสเต็ปอะไรยังไงแบบนี้ครับเดี๋ยวผม จะอัปเดตข้อมูลให้เรื่อยๆนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากครับที่ที่รับชมนะครับผมสวัสดีครับ